สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับสู่ The Final Cut ครับ ยังคงอยู่กับคอนเทนต์ Jurassic World Rebirth ครับ คือตอนนี้ต้องรีบทำออกมาแล้วครับ เพราะวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้เหล่าไดโนเสาร์ก็จะถูกกลบกระแสด้วยบุรุษผ้าคลุมแดงจากมหานครรุ่งอรุณเมโทรโพลิสแล้ว
เฮ้ยเพื่อน มองทางนี้
หลายวันมานี้คุณคุณน่าจะเปิดเจอแต่คลิปรีวิวแบบไร้ปราณีของเหล่าอินฟลูสายหนังที่ส่วนใหญ่เทน้ำหนักไปในทางที่ไม่ชอบหนังเรื่องนี้นะครับแต่วันนี้เรามา move on ออกจากการวิจารณ์หนังไปสู่การมองเห็นประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้กันดีกว่า และก่อนที่กระแส Jurassic Movie จะจางลงด้วยน้ำมือเจ้าของประโยคฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉัน ฉันกลัวเป็น เฮ้ย นี่ไม่ใช่เวลาเล่นนะสกูบิดู ภาคดีขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเลย คอนเทนต์วันนี้ Jurassic World Rebirth กำเนิดชีวิตใหม่ นี่มันรีเมคคารวะหรือว่าก๊อปปี้แบบตัดแปะครับเนื่องด้วยทีมโปรโมทหนังบอกเราว่าภาคนี้จะพาแฟนๆกลับสู่รากเหง้าของความเป็น Jurassic Park แฟนเดนตายที่ได้เข้าไปดูก็รู้สึกรับรู้ได้ครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ดูเสร็จแล้วก็เกิดคำถามครับว่ามันเหมือนกับไตรภาคแรกตรงไหน โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูทีละซีนครับ มาที่ซีนแรกเริ่มที่ประตูทางเข้านี่เลย ตอนที่มาตินนายทุนประจำภาคเดินนำโซล่าเข้าพิพิธภัณฑ์ เอาจริงๆ แวบแรกตอนผมเห็นช็อตนี้ในตัวอย่างครั้งแรก ผมนึกว่าเขาเอา footage จากหนังภาคแรกมาใส่ อารมณ์ก็ประมาณว่าเล่าย้อนไปในอดีตก่อน แล้วค่อยเข้าเรื่องในปัจจุบัน แต่พอดูรายละเอียดเอ้า นี่มันซีนปัจจุบันเลยนี่หว่า ซีนนี้ทำให้ผมนึกถึงการก๊อปเฮ้ย การคารวะซีนต้นฉบับภาคหนึ่งปี เก้าสามฉากที่จอห์นแฮมมอนด์พาดรอลันแกรนส์ ดรแอลลี่แซนเลอร์ และดรเอียนมัลคอม เดินเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ Jurassic Park ที่มีป้ายเขียนข้อความว่า When Dinosaurs Ruled the Earth ซีนนี้ผมว่าก็ต้องมีหลายคนเลยครับ ที่ได้เห็นในตัวอย่างแรกแล้วจะแอบคุ้นๆอยู่ไม่มากก็น้อยครับ ซีนที่สอง ทุ่งกว้างกับไดโนเสาร์คอยาว ถ้าจะมีซีนไหนที่สง่างามน่าเกรงขาม ทั้งยังอบอวลไปด้วยความอบอุ่น ก็คงหนีไม่พ้นซีนนี้ครับ ซีนที่ไททานโนซอรัสยักษ์ใหญ่ใจดีประจำภาคปรากฏตัวต่อหน้าเหล่าทหารรับจ้างและดรแฮร์รี่ นักบรรพชีวินวิทยา ครับ ผมเชื่อว่าแฟนหนัง Jurassic Park ไตรภาคแรก ร้อยทั้งร้อยไม่มีใครไม่นึกถึงฉากในตำนานบราคิโอซอรัสปรากฏตัวครั้งแรกใน Jurassic Park ซึ่งนั่นกลายเป็นฉากคลาสสิกที่ทำให้คอหนังทั่วโลกได้เห็นไดโนเสาร์ตัวโตแบบมีชีวิต กลับมาในซีนนี้ของ Rebirth มีองค์ประกอบหลายอย่างที่แทบจะถอดแบบมาจากภาคคลาสสิก ทีมสำรวจพบไดโนเสาร์คอยาวในทุ่งกว้าง คนที่ตื่นตะลึงดีด้าที่สุดก็คือพวกนักบรรพชีวินวิทยา ในภาคแรกเจ้าคอยาวโชว์เทพด้วยการยกสองขาหน้าคู่ ส่วนภาคล่าสุดพี่เขาก็โชว์จีบสาวแบบดื่มด่ำไปอีก เอิมคารวะต้นฉบับแบบสุดๆ แต่ที่สำคัญเลยไม่มีใครปฏิเสธแน่ๆว่าทั้งสองซีนนี้แม้จะต่างสถานที่และเวลา แต่ความสวยงามน่าประทับใจนั้นไม่น้อยไปกว่ากันเลยครับ มาที่ซีนต่อมาครับ ซีนนี้คือซีนตอกย้ำผมอย่างหนักเลยครับ ว่า Jurassic Rebirth พยายามที่จะคารวะ Jurassic Park ปี เก้าสิบสาม อย่างแรงกล้า ซีนที่ว่านั้นก็คือซีนที่มีตัวละครเอาสิ่งของสำคัญประจำภาคใส่กระเป๋าแล้วขับรถหนีออกจากเกาะ ตรงนี้มันเหมือนกับถอดซีนเจ้าหน้าที่ park ภาคหนึ่งที่ชื่อเนดรีตอนแอบขโมยรหัสพันธุกรรมไดโนเสาร์หนีออกจากเกาะเพื่อนำไปขาย ซีนท้ายของ Jurassic World Rebirth ก็มีบริบทไม่ต่างกันครับ มาตินเศรษฐีตัวร้ายบุคลิกการ์ตูนก็ยึดเอา ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์สามสายพันธุ์แล้วพยายามหนีออกจากเกาะเพียงคนเดียว คือพอไอ้มาตินกระโดดขึ้นรถแล้วขับออกไป ยิ่งได้เห็นซีนช็อตที่ถ่ายในรถ ตอนนั้นผมนึกขึ้นเลยเฮ้ย เอาจริงดิจะคารวะตำนานกันทุกองค์ของหนังเลยเหรอวะ แล้วนี่สุดท้ายจะไปเจอไอ้เจ้าไดโลโฟซอรัสพ่นกาวพิษใส่หน้าไหมเนี่ย แต่สรุปก็ไม่ได้เจอนะครับ ไปเจอเท้าหน้าของดีเร็กแทน แต่ก็นะสองเคสนี้ที่เหมือนกันจังๆเลยก็คือ ทั้งสองตัวละครมีแรงขับความเห็นแก่ตัวมาจากเงินเหมือนกัน จุดจบก็เลยไม่ต่างกันครับ จุดที่ สี่ อันนี้เรียกว่าเคารพต้นฉบับได้ไหม มันเป็นเรื่องของตัวละครมนุษย์ครับ ผมเห็นว่าจุดนี้มันมีส่วนที่ทำให้ผมนึกถึง สอง ตัวละครสำคัญในไตรภาคแรกหนึ่งตัวละครจากภาค Rebirth ครับที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือดรเฮนรี่ลูมิสนักบรรพชีวินวิทยาที่เป็นตัวละครที่มีมิติ และมีเสน่ห์มากที่สุดในบรรดาทุกตัวละครของ Rebirth คือนอกจากแกมีเสน่ห์ก็ยังมีความรอบรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ คลั่งไคล้ไดโนเสาร์และค่อนข้างอนุรักษ์นิยมเชิงปรัชญา บุคลิกเหล่านี้คุ้นๆไหมครับ ใช่ครับ มันช่างเหมือนส่วนผสมของดรอลันแกรนกับดรเอียนมัลคอม คือดรแกรนนี่จะมีความรู้และความเชี่ยวชาญในเรื่องของไดโนเสาร์จนถึงในระดับที่คลั่งไคล้ ส่วนดรมัลคอมเขาจะให้ความสำคัญต่อทุกสรรพชีวิต และมักจะมีคำคมเชิงปรัชญาออกมาจากปากอยู่เสมอ ซึ่งตัวของแฮร์รี่เองก็แพร่มแง่คิดและปรัชญาชีวิตออกมาแทบจะตลอดทั้งเรื่องเช่นกัน มีคำพูดเตือนสติให้ฉุกคิด จนคิดว่าแกเล่นไม่แบ่งความเป็นคนดีให้กับตัวละครอื่นบ้างเลยหรือไงวะ สุดท้ายครับฉากมิวทดอนไล่ล่าในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่บอกก็รู้อยู่แล้วครับว่าซีนนี้มันไปเหมือนกับส่วนไหนของภาคแรก แต่ผมจะบอกอีกทีครับ นั่นก็คือมันไปเหมือนซีนตำนานเวโรซีแรปเตอร์ไล่จับสองพี่น้องเด็กแสบในห้องครัว ไม่ให้นึกถึงก็ไม่ได้ครับ เพราะมีหลายองค์ประกอบเหลือเกินที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนโดนกระชากแขนเข้าสู่งานเลี้ยงรุ่นที่จัดอยู่ในห้องครัวและซูเปอร์มาร์เก็ต มิวทดอนนี่ก็พันผสมระหว่างเทอราโนดอนกับเวโรซีแรปเตอร์ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องทั้งไวและฉลาดเหมือนพี่จอนนี่แอนหลุยเอาขออธิบายนิดนึงจอนนี่แอนหลุยนี่เป็นนักร้องวงแรปเตอร์นะครับ <laughs> โอเคกลับมาเข้าเรื่อง ในซีนจังหวะที่เล่นกับการหลบโผล่โผล่ตามช่องทางเดินยาวและชั้นวางของมันไม่ต่างอะไรจากภาคที่หนึ่งเลยครับ เปลี่ยนแค่สถานที่ห้องครัวเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นเองครับ และถึงแม้จะมีความเหมือนอยู่หลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ซีนนี้ของ Rebirth สู้ภาคแรกไม่ได้เลย นั่นก็คือบรรยากาศและจังหวะจะโคนในการชิงไหวพริบระหว่างผู้ล่าและผู้ถูกล่า บวกกับการเล่นกับสภาพแวดล้อมที่ทำให้คนดูได้ตามลุ้นกันแบบสุดๆ นั่นคือความดีงามของภาคคลาสสิกครับ เสียดายนะครับที่องค์สุดท้ายของ Rebirth มันมีทั้งรองบอสและ last boss ตัวเจ๋งๆอยู่ในมือแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรให้เป็นที่น่าจดจำได้เลย จริงแล้วถ้าภาค Rebirth อยากได้ความดีงามและคำชื่นชม พวกเขาก็สามารถคัดลอกจังหวะจะโคนบรรยากาศและการผจญภัยที่คลาสสิกแบบภาคต้นฉบับมาได้ แต่ก็ไม่ควรไปทาบรอยเท้ากับตำนานด้วยการ Copy Control C แล้วมากด Control V ชัดเจนสักขนาดนั้น ดูอย่างซีนโมซาซอร์กับสไปโนซอรัสช่วงต้นเรื่องสิครับ แอคชั่นไล่ล่าคือดีงามมาก นี่ถ้าพวกสไปโนซอรัสขึ้นไปตามไล่ล่าบนบกอีกนะ ผมว่าคือสุดแน่ ไอตัวนี้ผมว่ามันน่ากลัวกว่าทีเร็กซ์ซะอีก อ้อพอพูดถึงทีเร็กซีนไล่ล่าแพยางที่ถอดจินตนาการมาจากฉบับนิยาย อันนี้ก็คือดีสุดๆเลยครับ ความสดใหม่ในบรรยากาศคลาสสิกนี่แหละ มันควรจะเป็นคาแรคเตอร์ที่แท้จริงของหนังภาคนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับซีนบุกรังเควสซอคอเอสลาสอันนั้นก็สนุก คือทั้ง สาม ซีนทำออกมาได้ตื่นเต้นเป็นเอกลักษณ์ในระดับที่ทำให้พวกเราว้าวได้เลย คือถ้าแกเรตเอ็ดเวิร์ดและทีมงานไม่ตั้งใจเคารพต้นฉบับมากจนเกินไป ผมว่าพวกเขาก็ทำได้ดีไม่แพ้ของเดิมเลยนี่นา อยากบอกแกเรตเอ็ดเวิร์ดครับว่าคุณก็สามารถสร้าง Jurassic World ในแบบฉบับของคุณได้ดี และถ้าคุณเลือกกล้าที่จะทำแบบนั้น ผมว่าคุณก็อาจจะได้เป็นหนึ่งในตำนานผู้กำกับแฟรนไชส์หนังไดโนเสาร์เลยก็เป็นได้ ไม่ใช่แค่ผู้กำกับ safe zone อะไรแบบนี้ มาถึงตรงนี้แล้วขอพูดอีกประเด็นหนึ่งบอกตรงๆว่า Jurassic World Rebirth ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกผูกพันกับตัวละครหลักสักเท่าไหร่ และถ้าจะทำภาคต่อไปเปลี่ยนแกนนักแสดงนำเป็นตัวอื่นบ้างก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะครับ ทดลองเปลี่ยนแกนไปที่ตัวละครอื่นดูบ้าง อย่างตัวละครของดันแคนคินเคดที่แสดงโดยมาเชอร์ฮาร่าอาลี ตัวละครนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นปูมหลังอะไรมากมาย แต่ที่ผมชอบเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็คือสถานะและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเขาครับการเป็นอดีตหัวหน้าทีมของโซราที่มาปักหลักอยู่แนวทางผ่านไปเกาะไดโนเสาร์เชี่ยวชาญการบุกตะลุยและที่สำคัญทีมของเขาที่เห็นตั้งวงไพ่เล่นกันอยู่นี่ พวกเขาเหล่านี้เคยปะทะกับไดโนเสาร์มาแล้วทั้งนั้นครับ โดยเฉพาะกับนักแสดงไทยคนนี้พี่เป็ด หรือเสือเป็ด หรือคุณพ่อมาเซเต้ของสาววิศวะคอมจากซีรีส์สงครามส่งด่วน
ศูนย์แปดหนึ่งฮะสี่แปดเจ็ด เจ็ดที่แล้วไอสัตว์เอ้ย สวัสดีครับ อ้าว ไอ้เหี้ยไปแล้วไปเลยทันเดอร์เอ็กเพรสนั้นต้องส่งหอก
ที่จริง ๆ แล้วพี่เป็ดจะมีบทบาทมากกว่าที่เห็น ปูมหลังของตัวละครนี้เขาคือคนที่เคยร่วมสู้กับพวกไดโนเสาร์บนเกาะมาแล้วอ้อมีอยู่ซีนหนึ่งครับที่ในหนังไม่ได้ให้คำตอบและค้างคาไว้ให้เราสงสัยว่าไอ้ซากศพและซากฮอบนต้นไม้ที่มาตินเครปเห็นในป่านั้น มันเป็นซากของทีมไหนกันแน่ เคยมีคนมาที่นี่ก่อนหน้ากลุ่มนี้แล้วงั้นเหรอ ถ้าจะให้เดานะครับ ผมว่าน่าจะเป็นทีมของดันแคนนี่แหละครับ ถ้าจำกันได้ตอนต้นเรื่องมาตินเครปนายทุนตัวร้ายของเรื่องบอกกับโซราและดรแฮร์รี่ว่าบริษัทพาร์เกอร์จีนิกของพวกเขาก็มีคู่แข่งอื่นอยู่ ไม่แน่ว่าคู่แข่งนั่นแหละที่เคยว่าจ้างกลุ่มของดันแคนคินเคดมาแล้วครั้งหนึ่ง ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเรื่องราวการตะลุยซัดกับพวกไดโนเสาร์ของทีมทหารรับจ้าง ผมว่ามันน่าดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับ และในภาคต่อไปช่วยโฟกัสไปที่ทีมนี้ทีเถอะ โอเค นั่นก็เป็นการฟุ้งไปเรื่อยของผมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณคิดว่า Jurassic World Rebirth เป็นภาครีเมค ภาคคารวะ หรือว่าภาคก๊อปปี้ดัดแปลงพันธุกรรมแล้วนำมาตัดแปะเป็นเรื่องราวใหม่ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไง สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมคือถึงเขาจะพยายามหยิบหลายๆซีนเก่ามาทำใหม่ แต่การประติดประต่อเชื่อมเรื่องราวของพวกเขานั้นทำออกมาได้เนียนตาไม่ขี้เหร่เลยครับ อย่างน้อยก็ไม่ได้ตัดแปะแบบมั่วๆจนหนังดูไม่รู้เรื่อง คุณว่างั้นไหมครับ สุดท้ายนี้จากการที่ผมได้รีวิวหนังเรื่องนี้ในคลิปก่อน มันทำให้ผมได้รู้ว่าท่ามกลางเสียงวิจารณ์หนังของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ไทยที่ออกค่อนไปทางไม่ชอบหนังเรื่องนี้ แต่มันก็ยังมีคนดูอีกจำนวนไม่น้อยครับที่ enjoy กับ Jurassic World Rebirth มันก็คงจะเหมือนกับต่างประเทศครับ ที่มุมมองในการดูหนังของผู้ชมที่เป็นคนดูหนังจริงๆ กับนักวิจารณ์หนังนั้นมักจะมีหลักตั้งต้นก่อนเข้าไปดูหนังที่ต่างกัน ความรู้สึกที่ได้ก็เลยต่างกันเป็นธรรมดาครับ แล้วหนังดีไม่ดีวัดจากอะไร วัดจากนักวิจารณ์บอกว่าดีหรือวัดจากตัวของเราดูแล้วรู้สึกดี ผมอยากจะบอกว่าการรีวิวหนังเป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งก่อนดูหนังเท่านั้นครับ ตัวเราเองต่างหากที่ควรเข้าไปให้คะแนนหนังด้วยตัวของเราเอง ดูแล้วชอบไม่ชอบไม่เป็นไร แต่อย่าให้รสนิยมในการเสพศิลปะของคนอื่นมาปิดกั้นรสนิยมของเรา จนเรานั้นอาจจะพลาดการสัมผัสศิลปะที่ถูกจริตเราก็เป็นได้ครับ ถึงตรงนี้แล้วอยากบอกครับว่าบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลได้บุญได้ประโยชน์มากกว่าถวายเงินให้กับมนุษย์คอสตูมเหลืองและสังกัด ที่คนพวกนี้และสังกัดเหล่านี้รวยกว่าเราไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่าครับ และถ้าหากคุณชอบการทำคอนเทนต์ของเราช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดการรับชมคอนเทนต์ดีๆจากเรา สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี ครับ
The Final Cut the world of cinema saints in the road show วิเคราะห์หน้าภาษามองหมุน คิดไม่หยุดสื่อสารแบบพุ่งเป้าคุณหนังเด็ดจับมาเล่าต่อกันให้มันหมุน ใครไม่คลิกดูบอกเลยจะเสียศูนย์ The Final Cut นี่แหละโคตรเดือดหนังที่พูดถึงขยับทุกโซ่ประสาทเมื่อสะเทือนเลือด ดูแล้วกลับมาซ้ำทำเพลินได้ไม่เบื่อนี่คือหน้าเดียวของ Feel Script เชื่อ